อ่าสวัสดีคุณผู้ชมเลยนะ แล้วตอนนี้ผมนะก็อยู่กับเกมเอ่อ DJMax Ray นะครับผมอ่าสามารถเล่นออฟไลน์ได้นะเกมนี้นะฮะใครที่อยากเล่นนะฮะสาเอ่อสามารถหาดาวน์โหลดได้เลยนะครับอ่าบน iPhone iPad และ Android นะครับผม โทรศัพท์ที่ผมใช้เล่นอยู่ก็เป็น iPhone ห้านะครับผมมา ตอนนี้ผมติดอยู่กับด่านนี้นะฮะผมเรียกมันว่าด่านงูนะครับผมนะซึ่งก็เล่นมาได้พักหนึ่งแล้วนะ เล่นข้าวเวลานะฮะพูดมากแล้วเพลงนะครับมาเล่นเลยนะ อ่า ถ้ากระตุกก็ขออภัยด้วยนะฮะเนื่องจากเป็นที่โปรแกรมนะผมสำหรับผมเนี่ยก็เล่นถือว่าลื่นนะฮะผมเล่นลื่นนะแต่ภาพมันจะกระตุกนะก็ขออภัยด้วยนะมา มาเส้นทางแห่งชีวิตมาแล้วนะ กดมามาแล้วเป็น คูณสามแล้วคุณโอ้งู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 เอาตายตายงูอีกแล้วตายงูตายงูตลอดเอาเอาเอา มามีมีหยักด้วยมีโค้งอีกโค้งหนักเกินนะ ใช้มือซ้ายทีนิ้วแทบกระเด็นออกจากมือนะฮะเอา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  fever คูณสี่แล้วคูณสี่แล้วคูณสี่แล้วคูณสี่ งูงูงู เอ้ยเอ้ยเอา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  นะซึ่งเกมนี้ผมก็เล่นไม่ได้โหดอะไรมากมายนะก็ถูไถได้เอางูงูงูเอาตายงูอีกละโอ้ เอาเอาเอามัวแล้ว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 เอาเอา โอ้ยมาเครื่องเครื่องฟิตสตาร์ทติดแล้วตอนนี้ ความร้อนมาแล้วนะเหงื่อพุ่งนะ นิ้วแทบจะกระเด็นออกจากมือนะมากด fever มาเลยนะ มาคูณสาม ตอนแรกชิวๆอยู่นะฮะแต่พอถัดไปเจองูเท่านั้นแหละ อยู่ไม่ได้นะงูมาเนี่ยงูมาโลกเปลี่ยนเลยนะ ไปแล้วกินไว้แล้ว โอ้คูณห้าแล้วคูณห้าแล้ว มาคูณหกแล้วคูณหกแล้วคูณหกเอาเอามา โอ้ยยังยังงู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 เอาเอาเอาตายตายตายคูณเจ็ดเอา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 ยังยังโอ้ยรู้จักง่วงแห่งนรกสักทีนะโอ้ โอ้โอ้ พลาดอีกแล้วอะไรวะเนี่ยเส้นทางแห่งชีวิตนะฮะมาเป็นเส้นแล้วนะฮะ กด fever รอเลย นะตานี้มาด้วยความมั่นใจนะ ถ้าเห็นกระตุกขออภัยด้วยนะแต่ว่าที่ผมเล่นอยู่ถือว่าลื่นนะฮะ ถ้ากระตุกนี่ก็ไม่ไหวโอ้งูงูโอ้ยตายงูอีกแล้ว งูมาอะไรวะ มา เอางูมางูงูงูตายงูอีกแล้วงูมาโอ้โอ้โอ้โค้งเป็นงูเลย ผมเลยเรียกมันว่างูนะมันโค้งเป็นงูนะมามาคูณสี่แล้วมางูงูงูมามาตอนไหนวะงูเอ้ยงูงู โอ้ยโอ้ยเอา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  เอาเอาเอางูงูงูเอางูมา งูมาตายเลยเนี่ยเอา เอ้ยไม่เป็นไรนะเส้นทางชีวิตยังยาวไกลนะ ตอนนี้ความเร็ว fever ไอ้ fever อยู่ที่หกคูณหกไปแล้วนะฮะฟ้าขึ้นมาแล้วนะฮะ โอ้งูงูงูมาตอนไหนวะโอ้
Try again.
โอ้ย โอ้ยกดกด มันต้องมันต้องผ่านให้ได้นะไม่ใช่นะมัน งูงูโอ้ยอะไรวะ งูมาอีกแล้ว ตายงูตลอดเลยเนี่ย งู ยังไงยังไงงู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  ไม่ผ่านอีกแล้วอะไรวะ เป็นไรกับงูเนี่ย มางูมาอีกรอบดิ อันนี้ผมต้องผ่านงูให้ได้ฮะตานี้งูงูงูยังไงงูโอ้ยเมื่อกี้เอาเมื่อกี้เอามือซ้ายกดนะ มาดิมาดิ โอ้ยตายเว้ย ต้องตั้งสติแล้วนะฮะ งูมานี่ สติเปลี่ยนเลยนะ ระดับต้นมันก็ง่ายไปงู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 เอารอดงูอีก รอดงูแล้วรอดรอดงูมาดิงูงูยังไง มา งูงูงูรอดรอดงูรอดงูแล้ว รอดงูแล้ว รอดแล้วกูรอดงูแล้วเอาเอา อะไรเนี่ยเอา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  เอางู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  โอ้เอาเอาเอา ขออีกรอบนะขออีกนิดนะ มา ไอ้งูงูงูอะไรวะ งูมางูมาชีวิตเปลี่ยนเลยอะ งูงูงู งูงูโอ้โอ้ งูเอ้ยงู อะไรวะ เอ้ยอืมอืม อืมมัวแล้วตอนนี้ผมเริ่มมือเริ่มสับสนแล้วมาเอารอดรอดงูงู เฮ้ย มาแล้วกูงูงู งู เอา เอาเอาเอา อะไรวะ อะไรของมันวะเนี่ยงอ งอ งอคล่องคล่องงอ มาคูณสี่แล้วงู ไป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  ไป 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 เอาไปไป มันจะผ่านนะฟีเวอร์งู งูงูมายังไม่ได้ตั้งตัวเลย มัวแล้ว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 กดรัวแล้วกดรัวแล้ว ยังไงยังไงยังไงเอารอดรอดรอดงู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  อะไรวะ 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 โอ้ย บันไลเลย โอ้ย ฟีเวอร์ ไป ไป ไปรอดรอดไปไป ไป งูงู งูเอ้ยงูเอ้ยงูเอ้ย นะ ฟีเวอร์เลย งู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 รอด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 เย็น เย้ รอดแล้วเว้ย รอดงูแล้วนะ โหได้ดีนะฮะ จบไปแล้วนะสำหรับด่านนี้นะ อ่าด่านต่อไปนะฮะ ความเร็วก็ยังคูณสามอยู่นะมา เส้นทางแห่งชีวิต สู้นะฮะ เราต้องเล่นอย่างมีสตินะฮะ เห็นไหมสติมาแล้วก็คล่องนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ อ่า เอางูงูงูโอ้รอดรอดรอดเห็นไหมสติมาสติมารอดเลย มางูงู โอ้ยโอ้ยตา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 ยพุ่งอ่า อ่ายังคล่องอยู่ยังคล่องอยู่ยังคล่องอยู่นะงูงู โอ้ย อ่ารอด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 ฟีเวอร์ เออ อ่า คะแนนพุ่งแล้วนะฮะความคล่องมาแล้วนะฮะ นะฮะสติมาแล้วนะฮะอะไรก็ไม่มีทางหยุดเราได้นะฮะเวลาเรามีสตินะฮะงูงูเอา เอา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  กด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 เออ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 งูงูงูเอา กดกด งูงูงูเอาเอากำลังจะรอดอะไรวะ โอ้ นะจบเลยนะโอ้ย หัวใจแทบจะพุ่งนะฮะ ได้บีอีกแล้ว มาสุดท้ายของชีวิตแล้วนะฮะโอ้มาตอนไหนเนี่ยโอ้ กำลังซึมอยู่นะกำลังบ่นอยู่นะ ฟีเวอร์ รู้สึกว่าโอ้งูงูงูเอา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 ยังไงยังไงงูยังผ่านนะ เห็นไหมฮะสติมางูผ่านงูงูเอา อะไรวะเอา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 ตาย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  อืมอืมงูงูเอางู เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นดิวะใจเย็นดิใจเย็นดิ กดนะสติมาแล้วนะฮะ เห็นไหมนะสติมาเล่นคล่องเลยนะ ไปมาก็ทำได้นะ ไปไปเอา เอาอะไรวะ เอามาแล้ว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  งูงูเอางู เฮ้ยงูงู เส้นทางโอ้คูณหกแล้วอะไรวะคูณหกแล้วเอาเอาตาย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 คูณหกแล้วเอางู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 รอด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 คูณเจ็ดคูณเจ็ดเอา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  เอามัวแล้ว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 เอามัวมัวโอ้ยังยังยังงูงูเอาตายแล้วตายงูแล้ว อะไรวะฟีเวอร์ฟีเวอร์คล่องคล่องเออคล่องเอางู งูมาเว้ยอะไรวะ มา คูณสามเลยไปไป อืม มา มา มาความคล่องมาแล้วความคล่องกูมาแล้ว ความคล่องมาแล้วเว้ย งูงูเอา ตายงูเอาอะไรเนี่ยเอา ฟีเวอร์ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ เออยังยังงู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 รอดเอาไอ้เลยไม่รอดวะเอ้ยเอาโอ้ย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  เกิดอาการคันตาเกิดขึ้นนะฮะกำลังจะไปเกานะงูมาก่อนงูงูว้า เอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ยรอดแล้วเด้อ จบไปแล้วนะสำหรับด่านงูนะฮะ อ่า โอเคนะฮะสำหรับเกม DJMax Ray นะสำหรับก็ไปหาดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมมีทั้ง Android และ iOS นะครับผม อ่าก็ขอขอบคุณที่รับชมนะฮะผมขอบคุณครับ